กับครัวอะไรอ่ะ
ครัวอะไรอ่ะ
<laughs> วันนี้ ถ้าคนใต้ต้องพูดว่า
ครัวอะไรอ่ะ
ผัดผักบุ้งครับวันนี้
วันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดง
ไม่อาจจะไม่แดงไม่อยากแดงครับมันจะเลอะเทอะนิดหน่อยก็มีผักบุ้งครับผัดผักบุ้งก็ต้องมีผักบุ้งเนาะ ผักบุ้ง หมูกรอบ
อันนี้เราจะใส่หมูกรอบ
จากเมื่อวาน แล้วก็จะมี พริกกระเทียม เดี๋ยวนะแล้วก็มี ซอสหอยนางรมนี่นะครับนี่นะ
เย้
<laughs> เรามีน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช
เย้
น้ำตาลนะครับน้ำตาลแล้วก็มี ผงเพิ่มความอร่อย
ผงวิเศษ โอเคแค่นี้เนาะต่อไปทำอะไร
มาเราก็จะมาหั่นหมูกรอบก่อนเลย ดู ไม่ค่อยกรอบเลย <laughs> มา เดี๋ยวก่อน
เอาอีกแล้ว ชิมเหรอ
มันกรอบเหรอ แต่ไม่เท่าเมื่อวาน นะครับ เดี๋ยวอันนี้กรอบ
เออ
อันนี้กรอบ
อันนี้กรอบ อันนี้กรอบกว่า
โอ้ เมื่อวานนี้ครับ ผมเอา ทดลองคือเอาวางไว้เฉยๆกับ ใส่ถุงมัดยางครับคือหมูมันยังไม่เย็นแล้วใส่ถุงมัดยางมันก็เลยแบบ มีไอร้อนอยู่อะครับมันเป็นน้ำมันก็เลยไม่กรอบ แต่อันที่อยู่ข้างนอกเฉยๆอะยังกรอบอยู่ครับ
ต้องบอกเขาว่าเราทดสอบสองอย่างว่าจะเก็บหมูกรอบแบบไหนให้กรอบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สรุปวางไว้เฉยๆนั่นแหละดีสุด
ใช่ใช่
อืม
นี่นะครับหั่นหมูกรอบเสร็จแล้วอันนี้เราก็เอาไว้กินเองครับ จิ้มน้ำจิ้มกินเลยครับอันนี้ หั่นเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป ว้าว โอ้โห อันนี้เราก็จะมา พริกทุบกระเทียมนะครับ พริกเราเป็นพริกขี้หนู
สวน
สวนปลูกเอง สวนไม่รู้ สวนหรือเปล่าไม่รู้พริกขี้หนูบ้านได้ไหม
ก็
ไม่ได้อยู่สวนนะ
เออก็มันขึ้นเองอะ
ไม่ได้ขึ้นเองปลูก
ปลูกกับเมล็ด
แล้วก็สับกระเทียมเลยครับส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 ับ สับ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  สับใจไม่ต้องละเอียดมากครับโรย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 
ฝั่งนี้มีอยู่เนี่ยตรงติดมีด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป แล้วก็พริกมาพริกมา ผัดผักบุ้งพริกขี้หนูสวนมาดูกันนะครับ เผ็ดหูรูปครับเผ็ดหูรูป บีบเข้าไป บีบเข้าไป พริกยังฉุน
ไปเก็บมันแสบมืออะ
บีบโต๊ะสั่นเลย สับๆหน่อยครับ จริงๆทุบครับแต่มันกระเด็น ว่าเราแบบ บ้านๆทุบๆเอาบีบๆได้แล้วครับ แค่นี้ครับเผ็ดไม่รู้จะยังไงแล้วนะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
สอง อืม
ต่อไปก็ถึงวิธีการปรุงนะครับ น้ำมันหอยครับเหยาะลงไปเลย
สัดส่วนคืออะไร
สัดส่วนคือ กะกะเอาครับมั่วมั่วๆเดี๋ยวก็อร่อยเอง แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลประมาณนี้เดี๋ยวไป ประมาณ โรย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 เลย แล้วก็ น้ำปลานิดนึงครับจะได้หอมๆครับ นิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาว ไม่ถ่ายให้เห็นบ้างอะซีอิ๊วขาวครับผม ขวดเล็กขวดเล็กแถมมา แล้วก็ ผงอร่อยครับ นี่นะครับ แทบเท่าน้ำตาลเลย โอเคหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ลืมบอกครับคือผักบุ้งอะครับล้างแล้วสะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเราผัดกันเลย ชิวกระทะเหล็กครับมาลอง จุดแก๊สเลย จุดแก๊ส
ปิดไฟหน่อยเจ้า อ่า
พื้นที่ก็แคบเหลือเกิน มา ตั้งกระทะให้ร้อนครับ
ร้อนแค่ไหน
ไม่ต้องแรงมากครับ ใส่น้ำมันลงไปกระทะเหล็กจะร้อนเร็วครับใส่ไป ดูน้ำมันประมาณนี้ครับเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เอา มา ไม่ค่อยถนัดเลยครับหัวแก๊สมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยว เคยแต่ผัดไม่เคยถ่ายครับมาแล้วเว้ย แล้วก็ ตุ๊ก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 กระดุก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 อย่างนี้นะครับ รู้สึกกลัวแล้วครับเนี่ย แต่ไม่ น่า ไม่ใช่ไม่น่า ไม่นี่อยู่แล้วครับ จะไม่ให้ไฟลุกอันตรายครับถ้าไฟลุกต้องให้ไฟติดนะครับต้องร้อนจัดๆอะครับ อันนี้เอาแค่นี้พอ อยู่ทางนี้ดีกว่า
โอเคได้เลย
ได้ไหม
ได้
เออตรงนี้ดิ
มา
ใส่ไปเลยครับ
โอ้
นี่นะครับ แต่จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะแล้วก็เร่งเลยครับ เร่งไฟ
โอ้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 
นี่ นี่เทคนิคเทคนิค โอ้ย กินครึ่งทิ้งครึ่งกินครึ่งทิ้งครึ่ง แค่นี้เลยครับ
เสร็จแล้วเหรอ
พอแล้วครับ ได้กลิ่นกระทะเหมือนกันครับไม่ต้องไฟลุกครับพอดีเตาเราอยู่ใกล้ เตาเราอยู่ใกล้ แก๊สถังแก๊สครับ
โอ้โหเรียบร้
มา นี่เลย
อยตามไปเลย
มา โอ้ย
จะโอ้โห น่ากินฝุด
กลัวจำเป็นกลัวจำเป็นเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างน่ากินไหมครับ หมูกรอบอยู่ข้างใต้เลยนะอาจจะจัดจานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
พอได้ไหมดูเนี้ย
อืม
โอ้ กลัวอะไรอ่ะ